บุ๋มปนัดดา โพสต์นี้เดือดจัด ลั่นขอให้ตกนรกสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติ ดาราหลายคนถูกนำชื่อไปแอบอ้าง ให้คนหลงเชื่อโอนเงิน เช่นเดียวกับบุ๋มปนัดดา วงศ์ผู้ดี ที่เธอเองถูกแอบอ้างชื่ออยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับบอกให้แม่จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลย ที่แม่บุ๋มโพสต์ในอินสตาแกรม โดยมีสาวรายหนึ่งอ้างว่า คุณแม่บุ๋มและลูกชายน้องอเล็กวัย 1 วัน ประสบความสำเร็จแล้วจะมาขอแก้บน จะทำบุญให้กับครอบครัวละ 5,000 บาท สนใจรับแคปหน้าจอแล้วแอดไลน์ไปรับเงินรางวัล 5,000 บาทได้เลยค่ะ มาก่อนได้ก่อนนะคะ งานนี้แม่บุ๋มฟาดกลับว่า แก้บนอะไรยะ ห้ามโอนเด็ดขาดเลยนะ ทำมาหากินอะไรแบบนี้ ขอให้ตกนรกสองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติ เพียง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ